สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
รู้สึกว่าแบบได้พัฒนาตัวเองมากๆเลยครับเพราะว่าแต่ละคน
เป็นยังไงบ้างวันนี้เป็นตัวแทนของธรรมศาสตร์
เก่งกันมากๆเลยครับทำให้ผมพัฒนาได้เยอะมากเลยครับ
โอ้ต้องพูดก่อนเลยว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้เป็นตัวแทนมาณวันนี้แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากที่จะได้เห็นเนี่ย
แต่เห็นว่าพวกเราเนี่ยก็เป็นถึงดีกรีของแชมป์มหาลัยด้วยที่ไปแข่งมา
งานบอลธรรมศาสตร์จุฬาอีกครั้งหนึ่งฮะ
เป็นยังไงบ้างครับไปคว้าแชมป์มารู้สึกยังไงบ้างดีใจไหมเราซ้อมหนักไหมหรือว่า
มันกลับมาในรอบแบบหลายปีมากเลยนะมันหายไปแบบ
เฮ้ยมันผ่านไปได้แบบชิว
นานมากครับผม
อ่าก็คือ
ก็ผมเชื่อในตัวพวกพี่ทุกคนแล้วก็น้องๆทุกคน
มีโอกาสเป็นมาปีแรกเลยได้ไหม
ปีแรกเลยครับผมใช่คือผมยังไม่มีโอกาสได้ไปดูงานบอลจุฬาธรรมศาสตร์เลยเพราะว่าผมไปเรียนต่างประเทศมาด้วย
เพื่อนๆ ใช่ครับ ก็ลงในสนามก็ไม่มีความกดดันเลยครับเพราะว่าเชื่อว่าจะชนะได้ครับ
มันก็เลยทำให้ผมแบบ
ๆโอเคครับอ่ะแล้วสำหรับคำถามต่อไปนะครับในส่วนของความพร้อมของทีมธรรมศาสตร์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับเริ่ม
ไม่ได้เห็นบรรยากาศอย่างนี้เลย อันเนี้ย งานแรก บรรยากาศครั้งแรกที่ผมได้ดื่มด่ำครับผม
เป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหมที่จะได้แบบเอ้ยมีส่วนร่วมในกิจกรรมจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้
ซ้อมกันไปถึงไหนแล้ว ในการเตรียมตัว
โหบอกเลยว่าตื่นเต้นแบบ
อ่า คนไหนตอบดีเอาคนที่ขยันซ้อมที่สุดอ๋อคนนั้นใช่ไหม
ตื่นเต้นมากๆสุดๆเลยแล้วก็ คาดหวังว่าทีมธรรมศาสตร์ต้องชนะแน่นอนนะ
โอเคแสดงว่าคนนี้ขยันซ้อมที่สุดนะครับก็จะมาตอบคำถามของเราเป็นยังไงบ้างครับเริ่ม
มั่นใจ
มั่นใจครับผม
แล้วหรือยัง
แน่นอน
ธรรมศาสตร์อย่างที่บอกไปนะครับคำคมเมื่อกี้แพ้เป็นพระชนะเป็นธรรมศาสตร์ครับ
ครับก็เริ่มซ้อม กันมาต่อเนื่องตั้งแต่
อืม
ขิงไปเลย
กีฬามหาลัย
ครับผม
อ๋อก็คือซ้อมกันมาต่อเนื่องไม่ได้หยุดพัก
แล้วเรามีจะลงแข่งอะไรกับเขาด้วยไหมคะ
อะไรนะฮะ
เราจะลงแข่งกับ
เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาด้วยไหม
ผมด้วยเหรอเออผม
โอเค คิดว่าพอมันต้องซ้อมหนัก
เชียร์แล้วกัน
เราอยู่
ขนาดนี้ครับ
เนี่ยเป็นเชียร์
ฝ่ายเราอยู่ฝ่าย
ผมอยากรู้ว่า
เป็นเชียร์
ไหนเป็นกองเชียร์สถานการณ์
เฮ้ยมีเคล็ดลับยังไงบ้างของทีมมทในการที่เราต้องจัดการในเรื่องของเวลาเพราะว่าเราก็เป็น
ครับผมจริงๆเป็นลีกคณะวิศวกรรมศาสตร์ด้วยครับผม ครับผม
เป็นลีดด้วยก็แสดงว่าเราต้องฮอตประมาณหนึ่ง
นักศึกษาอยู่ด้วยก็ต้องเรียนไปด้วย แล้วก็เหมือนกับทำงาน
ในมอ
นิดนึงฮะ
เล่นกีฬาไปด้วยแบบนี้
ส่วนตัวเรานี่เรียนคณะ
เราจัดการยังไงบ้าง
ครับผมก็
อะไรคะ
ตอนนี้เรียนอยู่
ตอนนี้
สำหรับผมก็พยายาม
ที่ ธรรมศาสตร์รังสิตครับอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ครับผมปีที่ 3ครับ
เลือก ตารางเรียนที่มันไม่กระทบกับ
เป็นลีดของคณะด้วย
เวลาซ้อมอะครับ
เป็นลีกของคณะด้วย
ใช่ไหม
อืม
ครับ
เออต้องมีแบบ
ก็จะเป็นซ้อมเหมือนกับช่วงกลางคืนอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ซ้อมแบบอะไรอย่างนี้ตลอดเปล่า
ตอนนี้ผม
ช่วงเย็นครับ
อ๋อช่วงเย็นโอเค
บรรลุแล้ว <laughs> ซ้อมแล้วครับผมคือ
อ๋อ
โอเคอ๋อกลางคืนเราก็คือเป็นอ่านหนังสืออะไรแบบนี้
เป็นพี่ที่ดูแลน้องแล้วครับผมตอนนี้ ก็จะมีน้องมาใหม่เรื่อยๆทุกปีครับผมก็ปี
อ่านหนังสือเนาะ
ใช่ครับ
หนึ่งก็จะมาเป็นลีดแทนเรื่อยๆอ่ะ
โอเคโอเคนะครับพอดีจบมหาลัยมานานแล้วไงก็เลย
พอเข้ามาใหม่ก็จะมาเป็นลีดไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ
ไม่ค่อยชินแล้วนะครับก็เลยอยากที่จะถามว่าน้องๆเป็นยังไงบ้าง
ถามถึงช่วงนี้นิดนึงซีรีส์ของเรา
นะครับ อ่ะ
อ่าฮะ
กำลังแบบ
เอาอันนี้ดีกว่า
เข้มข้นเลยดูเดือดเลยเป็นยังไงบ้าง
มีหลายๆคนเนี่ยเขาอยากที่จะรู้ว่าเราเป็นนักฟุตบอลอย่างเงี้ยคว้าแชมป์คว้าอะไรมีใครแบบเป็นสายมูบ้างไหม
ครับก็ฝากเป็นซีรีส์ของผมตอนนี้นะครับผมเพื่อนปลาย DFF Dead Friend Forever ตอนนี้เป็น EP ที่ 10 แล้วนะครับ
เออมีใครแบบมีของมีเคล็ดลับมีอะไรอยากที่จะแบบแนะนำปะ
โอ้ เข้มข้นมากๆสุดๆใกล้จะจบแล้วต้องโปรโมทแล้ว
น้องๆคนขวาสุดด้านหลังครับ
ขวาสุดเหรอขวาสุดสายมูสายมูเหรอฮะ
นะครับผม EP 12 Final Episode Fan Screening นะครับ
ไม่ได้ มูอะไรครับก็
เฮ้มาเจอกันได้นะครับวันที่ 8 มีนาคมนะครับ
มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะ
อ่ะ
ซ้อมในแต่ละวันครับให้ทำให้ดีที่สุดครับแล้วก็
มี คำถามว่า คู่ของคุณเนี่ยมันแบบ เป็นแบบยังไงรักีสามเศร้า
ม ความคิดที่อยากจะชนะตลอดครับ
รักสามเศร้าอลหม่าน
อ่าก็คือเป็น
ผมว่าคำว่า
mentality ของเราใช่ไหม ที่
ใช่ครับ
สายไฟประเทศไทยมันยังน้อยเกินไปอะครับ
ว่าอยากที่จะเอาชนะตลอดเวลา
ใช่ครับ
อ่ะมีคนอื่นมีคนไหนอยาก
พูดเยอะมาก
ของผมน่าจะ
เสริมไหมมีใครที่แบบมีนอกเหนือต่าง
สายไฟทั่วโลกเลยละกัน
เออรวม
จากนี้ไหมครับ
<laughs> คือมันเข้มข้นแบบมัน
กันเลยที่เดียว
มีไหมมีไหม
แน่นไปหมดอ่ะมันมีปมเยอะไปหมดอะครับผมซึ่ง
เออ
อะไรเขินเหรอ
ปมเนี่ยมันก็จะค่อย
เอา
น้อง
คลายออก
ไหมเอาไหม
นิวครับน้องนิว
ไปเรื่อยๆ
พูดหน่อยไหม
น้องนิวคนด้านหน้าขวามือครับน้องนิว
ยิ่งเราดู EP 10 EP 11แล้วก็ Final Episode ไปเนี่ย
อ๋อ
เราก็จะรู้ความจริงมากขึ้นฮะก็อยากให้ทุก
ไหนไหนคุณมิวคุณมิวคนไหนเอ่ย
นิวน้องนิวครับ
คนไปติดตามจริงๆครับผม
อ่าเป็นไงบ้างคุณมิวตื่นเต้นไหมเมื่อกี้เห็นดูท่าทาง
แล้วเป็นยังไงบ้างการถ่ายทำซีนมัน แบบมันส่วนใหญ่มันเป็นดราม่าใช่ไหม
ตื่นเต้น
ตื่น
ใช่
มันยาก
เต้นครับ
ตื่นเต้นใช่ไหมครับ
ง่ายขนาดไหน
เอา
คือสำหรับผมมันเป็นสิ่งที่ยากมากๆเพราะผมเองเป็นคนที่
เป็นยังไงบ้างครับคุณมิวเล่นตำแหน่งอะไรนะ
ปีกขวาครับ
แบบ แสดงอารมณ์ไม่ค่อยเก่ง
ปีกโอ้โหเป็นปีกขวาด้วย
จะเป็นคนที่
ปีกขวานี่คือเขาต้องทำประตูถูกไหม
positive energy ตลอดเวลา แล้วคราวนี้ผมต้องมาเล่นบทที่
ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการแข่งขันที่ผ่านมา
เป็นจิน ซึ่งเป็นตัวละครที่มีความซับซ้อนสูง เป็นคนที่
มียิงเข้าไปกี่ลูกแล้ว
แสดงอารมณ์ทางสายตาเยอะมากครับผม ซึ่งก็มีการเวิร์กช็อปเยอะ
ยังไม่ได้ยิงเลยครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณพี่มาเดี่ยว
<laughs> โอเคยังไม่ได้ยิงแต่ว่าเดี๋ยวในงานสานสัมพันธ์จุฬาธรรมศาสตร์เราจะไปทำประตูให้กับธรรมศาสตร์ถูกต้องไหม
แล้วก็พี่ตั๊ก พี่ปุ่นพี่หมอทุกคนเลยแหละเอาจริงๆทีมงานทุกคนที่คอย support ผมคอยให้
ใช่ครับ
คำแนะนำผมมา
เอออ่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณมิวด้วย
และในเรื่องเนี่ยเราแบบ
นี่ครับดูไว้เลยปีกขวาใช่ไหมฮะ
จะสมหวังหรือว่าผิดหวังเรา spoil ได้ไหม
โอเคเดี๋ยวเราจะมีไลฟ์สดนะครับจาก
โอ้โห
โอเคว่า คุณมิวจะทำประตูได้หรือเปล่านะทุกคน
Final Episode Fan Screening นะครับวันที่ 8 มีนาคมครับ
อ่ะสำหรับคำถามต่อไปกันบ้างครับ
ต่อไป
มีคนอยากรู้ครับว่า
จะมีแบบซีนแบบดราม่ากว่านี้อีกไหมคะ
นักฟุตบอลเนี่ยเวลาปกติเวลาเขายิงเข้าจะมีท่าดีใจสำหรับทีมเราเรามีไหม
EP ต่อไป มันจะแบบขนาดไหน
เออมีไหม มีคนหนึ่ง
คือตอนนี้กราฟมันคือมันอย่างนี้ใช่ไหมไม่ค่อยแล้วมันก็ปึ๊บขึ้นมา
มีคนหนึ่งเหรอคนไหนคนเดิมเลยครับมิวเหรอ ใช่ครับ
ต่อไปทะลุ
ไอ้ไหนคุณมิวโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์ให้เราดูหน่อย
เดี๋ยวมันทะลุแน่ครับผม
แล้วก็ดิ่งลงมาเลย
นี่เลยตรงกลางเลย
ไม่ดิ่งทะลุเลยครับครั้งนี้
อ๋อ
อ่ะขอเสียงปรบมือให้คุณมิวอีกครั้งหนึ่ง
จริงๆอยากให้ติดตามจริงๆเพราะว่ามัน คือผมชอบอ่านนะใน Twitter เอ้ยใน
อันไหนเวลาเราเตะประตูเข้าเราทำไง
X นะครับผมเวลาคนเขาทำเป็น theory ขึ้นมาเป็น
ผมก็ยกโทรศัพท์โทรหาแม่ครับ
อ๋อ
ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นคนนี้เป็นใครยังไง
อ๋อเขาให้เอาโทรศัพท์เข้าไปได้ด้วยใช่ไหม
ผมบอกเลยบางคนก็เดาถูก
ทำท่าเฉยครับพี่
อ๋อทำท่าแบบนี้เนาะ
บางคนก็เดาผิดแต่มันสนุกเวลาเราอ่าน
อ๋อโทรทำไมอ่ะ
คือมัน
โทรบอกแม่ว่าตังค์หมดแล้วครับ
คาดเดาไม่ได้จริงๆอะครับ เรื่องนี้มันต้องดูจริง ๆ ครับ
โอเคเราบอกแม่ว่าตังค์หมดแล้ว
แต่ว่ามีซีนแบบให้เราได้ลุ้นได้ติดตามตลอดแล้วเป็นยังไงบ้างกับน้องบาโคนกับน้อง
อ๋อมี อย่างอื่นอีกไหมอยากเห็นอีกท่าหนึ่งมีไหม
น้องบาเฟิร์ส
ลองคิดดู
โหก็บอกเลยว่าจริงๆน้องบาเฟิร์สเนี่ยเป็นคนที่ผมว่าแสดงเก่งมาก
เอาดิเอาดิ เออ
มีพรสวรรค์เรื่องการแสดงมากๆครับและผมก็ถามน้องบ่อยๆว่าเฮ้ย
อันนี้เราจะทำสายฝั่งจุฬาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันต้องแสดงยังไงแบบฉากร้องไห้เนี่ยผมก็ไปขอคำแนะนำจากน้องบาเฟิร์สเรื่อยๆเหมือนกันครับผม
แน่นอนแน่นอนนะครับโอเคขอบคุณมากครับ ขอเชิญนั่งด้วย โอเค
เรียกว่าให้บาโคนเป็นครูเลย
เรียกว่าปรมาจารย์เลยครับคนนี้สุด
โอเคครับ สำหรับคำถามต่อไปบ้าง
ปรมาจารย์
ยอด
อันนี้
เลย
ใช่จริงๆบาโฟช่วยทุกคนเลยนะครับผมในกองก็จะคอยช่วย support กันเรื่อยๆครับ
เราอยากที่จะรู้ครับว่า ในดีกรีที่เป็นแชมป์มหาลัยเนี่ย
แล้วเป็นยังไงบ้างบรรยากาศในกองเราสนุกสนานแค่ไหนได้ข่าวว่าไปถ่ายแบบตามป่าตามอะไรอย่างงี้ด้วย
ทีมธรรมศาสตร์ของเราเรามีจุดแข็งยังไงบ้างในการที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้อะไรเป็น เหมือนกับจุดแข็งของเรา
ใช่จริงๆ
ลำบากไหม
วินัยหรือว่าอะไรแบบเนี้ยมีไหมครับ
จริงๆพวกผมเนี่ยได้ไปถ่ายที่เชียงใหม่เดือนแรกเป็นเปิดกองที่เชียงใหม่เลยแล้วก็อยู่ประมาณ 14 คิวที่เชียงใหม่
จุดแข็งนะครับ ถ้าพูดถึงจุดแข็งนะครับผมขอเกริ่นสักนิดหนึ่งครับคือ
และก็ไปถ่ายในป่าจริง ไม่ใช่ป่าแบบจำลอง
ในส่วนของจุดแข็งนะครับคือ
ใช่
ของจริง
พี่ๆชุมนุม
ใช่
บนภูเขา
ฟุตบอล
น่า
จริงๆเลย
ของเราเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็น
กลัวมากไหมคะ
มันก็น่ากลัวครับแต่ว่าทีมงานเนี่ยเขาก็คอย save เราเรื่อยๆเขาก็มีคนคอยเอ้ยดูโน่นดูนี่ให้เราดูพาให้เราว่าเราไม่จะสะดุดล้มอะไรเงี้ยก็ดูให้
พี่ๆชุมนุมฟุตบอลสตาฟโค้ชอาจารย์ที่ปรึกษาหรือว่าผู้จัดการทีมหรือว่าพี่ๆลูกหนังโดมเนี่ยครับ เขาพยายามหรือว่า สอนพวกผมปลูกฝังผมเสมอว่า
แล้วก็มี
ธรรมศาสตร์เนี่ย มี
ผู้อำนวยความสะดวกสบายฮะอาหารอร่อยฮะ
ประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนะ แล้ว
เน้นเลยอาหารอร่อย
เน้นอาหารอร่อยอาหารกอง number one
เราไม่ได้มีแค่ศูนย์เดียว4ศูนย์ก็คือท่าพระจันทร์
แล้วก็ในบรรยากาศการถ่ายทำเป็นยังไงบ้างเพราะว่ามันถ่ายในป่าน่าจะดูยากไหม
รังสิตพัทยาแล้วก็ลำปางครับ
จริงๆ ถ้าพูดตามตัวมันก็เหนื่อยครับเพราะว่า
ซึ่งแต่ละศูนย์เนี่ยก็มีนักศึกษาจำนวนมากมีคณาจารย์หรือมีเจ้าหน้าที่หรือว่า
มันในป่ามันร้อนมันอบมันอ้าวแต่ คือความที่เรามีกันและกันมันให้กำลังใจกันเรื่อยๆครับ
มีประชาคมธรรมศาสตร์เนี่ยค่อนข้างมากแต่ว่า
คนนึงเหนื่อยคนนึงก็มาพูดว่าเฮ้ย
ในรายการนี้เนี่ย
สู้ๆ
เออ
ครับ
เอออย่าเพิ่งยอมแพ้แค่ฉากเดียวเอง
มีเพียงนักกีฬา 35 คนจากชุมนุมฟุตบอล
มันก็ฮิวใจเราทำให้เราผ่านจุดนั้นมาได้ครับผม
ที่ได้เป็นตัวแทนของประชาคมธรรมศาสตร์เข้าไปแข่งขัน
และในกองมีใครเป็นตัวป่วนที่สุดไหม
ซึ่ง
วุ่นวายที่สุดในกอง
พวกเราก็
<laughs> ตัวป่วนที่สุดเหรอ
เรามีอะไรจะเมาเพื่อนๆไหม
พอพูดถึงคำว่าธรรมศาสตร์แล้วเนี่ยเวลาใส่เสื้อธรรมศาสตร์ลงไปแข่ง
จริงๆทุกคนมีความแสบที่ไม่เหมือนกันเนาะ
อ่า
<laughs> แต่ถ้าเกิด
ความตั้งใจหรือทุกสิ่งทุกอย่างที่มันออกมาเนี่ย
ให้ความที่แสบสุดผมให้บัมแล้วกันนะ
เดี๋ยวเราจะสื่อให้เห็นว่าอะไรคือ
เออไหนเล่าวีรกรรมซิ
คุณบัม
ธรรมศาสตร์
มันเขาแสบยังไงคะ
และสิ่ง
โห
ที่คนภายนอกจะเห็นว่าธรรมศาสตร์มันจะเป็นอย่างไร
พูดเก่งครับ <laughs> แต่ว่า
พูดเก่งแล้วมีอะไรอีก
หรือว่า
แล้วก็แต่คือผมจะบอกชมก่อนว่าบัมเนี่ยเป็นคนพูดเก่งแต่ว่า
เท่าที่ผมอยู่มา ที่นี่ครับผมอยู่ที่นี่มา3 ปีสิ่งที่ผมสัมผัสได้เนี่ยครับจากการ
เวลาเข้าฉากเนี่ยเขาเหมือนแปลงร่างเลย
อ่า
อยู่ชุมนุมฟุตบอลเนี่ย
เขามีฉายาในกองนะครับชื่อว่าคุณดาราเพราะว่า
คือเรามี การเป็นอยู่กันแบบพี่กับน้อง
ตอนเล่นเขาก็เล่นแต่พอเข้าฉาก
ค่อนข้างกลมเกลียวกันในสนามกับสตาฟโค้ชหรือว่า
เขาแบบสวิตช์เลย
ได้เลยคลิปลุก
อะไรเงี้ยครับเราค่อน
พอได้เลย
เลย
ข้างที่จะจริงจังแต่ส่วน
อย่างฉากที่เขาถือปืนนะครับอันนั้นคือผมยังช็อกเลยว่าโห
ภาพนอกสนามเนี่ยครับเราจะมีความเป็นพี่เป็นน้องค่อนข้างสูง
ซีรีส์เรื่องแรกจริงหรือเปล่าอ่ะคือเก่งมากอ่ะ
ซึ่งส่วนนี้ครับมันจะเป็น
อารมณ์มันส่งมาถึงแบบคนที่อยู่หลังจอได้อะครับ
ความแตกต่างที่แต่ละคนเนี่ยต่างคนต่างที่มานู่นนั่นเลยครับ
อ่าเรียกได้ว่าก็เลยได้ฉายานี้มา
ได้ฉายาคุณดาราครับผม
แต่สุดท้ายเนี่ยพอเราลงไปสู้ในนามธรรมศาสตร์เนี่ย
แล้วเรามีฉายาในกองด้วยไหม
เราจะแสดงให้เห็นว่าอะไรคือ
โอ้โหฉายา
มีเพื่อนๆให้ฉายาหรือเปล่า
เกียรติของธรรมศาสตร์อะไรคือสิ่งที่
จริงๆผมเพิ่งได้ฉายามาไม่นานนี้ครับผม
บุคคลภายนอกจะเห็นจากความเป็นธรรมศาสตร์หรือว่า
ไม่นานนี้เลย
อ่า
ทำไม
เออ
ว่าอะไรคะ
ธรรมศาสตร์
ก็คือหนุ่มวายครับ
เราจะต้องเป็นแบบนี้หรือว่า
หนุ่มวายอ้าวทำไมอะคะ
หนุ่มวาย คือผมอาจจะเป็นคนที่เขินง่าย
ความเข้มแข็งของธรรมศาสตร์เป็นยังไง
อ่า
แล้วคราวนี้พอผมไปถ่าย react อย่างเงี้ย
สิ่งที่ผม
ผมก็จะเห็นฉากน่ารักน่ารักอ๋อ
อยากจะสื่อจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
อ๋อโทษทีครับผม
เวลาเรา
โอเค
อ่า
ผมเป็นคนเขินง่ายแล้วคราวเนี้ยเวลาผมไปถ่าย
แข่งขันในนามของธรรมศาสตร์เนี่ย เรา
reaction EP 1 2 3 4 มันจะมีฉากที่แบบน่ารักน่ารักกัน
ไม่ได้แปลว่าเราแพ้ใครไม่ได้ แต่
ผมก็จะ
เออ
เมื่อใดก็ตาม
เขินตาก็จะไม่ใช่ตาหน้าก็จะแดง
เวลาเราแข่งขันสิ่งที่เราต้องการคือแชมป์เท่านั้น
ผมก็เลยได้ฉายาหนุ่มวายผมจะกรี๊ดตลอดเวลา
เราแพ้ได้นะ
เออเรา
เห็น
ถ้า
ก็จิ้นเขา
เราจะแพ้ใครก็ตามเนี่ย
ในกองเหมือนกันคู่เขา
ผมจิ้น
ทีมหนึ่งที่ชนะเราเนี่ย
ทุกคู่ครับ
ต้องพูดให้ได้ว่าธรรมศาสตร์
ไม่เว้นใครครับจิ้นหมดครับ
เออ
แม่งโคตรบ้าเลย
เอาเราจิ้น
แต่ต้อง
อืม
คู่ไหนเราจิ้นคู่ไหนตอนนี้
ธรรมศาสตร์แม่งกว่าจะชนะมันได้แม่งโคตรยากเลย
มากที่สุดมากที่สุดนะจิ้น
สิ่งนี้จะต้อง
พีจินฮะ
อ่
ออกจากปากคู่ต่อสู้ให้ได้
พีจินนะครับ
า
ถ้าจะชนะธรรมศาสตร์ครับ
ทุกคน พีจิน
สิ่งหนึ่งที่เรามีแน่ๆคือ
สุดๆนะ
เรามีหัวใจที่เกินร้อยแล้วก็
cheer up เลยเป็นหนุ่มวายเลย
เป็นหนุ่มวาย
เรา
ฉายา
เลยครับผม
มีหัวใจที่เป็นหนึ่ง
นี้ได้มาเลย
ได้มาเลย
เดียวกันครับ
โอ้โหตอบดีมากๆครับผมขอเสียงปรบมือให้เขาหน่อยได้ไหม
เพื่อนๆเป็นเอกฉันท์นะทีมงานเอกฉันท์ครับผมหนุ่มวาย
อันนี้ชื่ออะไรนะครับ
แล้วมีแบบของคนอื่นไหมแบบว่า
ชื่อ
ตั้งฉายาให้เขา
นายกมลเกษกุลคีรีครับ
ฉายาแล้วครับผม
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อเดชครับ
โหนึกกันนึกกัน
ชื่อเดช คุณเดชมาจากคณะอะไรเอ่ย
จริงๆจริงๆมันก็มีฉายาใน
คณะนิติศาสตร์ครับ
ให้กันเรื่อยๆแหละครับผม
คณะนิติโอ้โห คณะนิติศาสตร์ด้วย
อย่างนอนเก่งก็ให้มีโออะมีโอนอนเก่ง
นะครับคุณเดชจะเป็นทนายเหรอครับหรือว่า
นอนเก่ง
นอนเก่งให้มีโออย่างงี้
เราจะเตะฟุตบอลเออแล้วถ้าเลือกจะเป็นอะไรดี
พี่ต้าอุ้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ถ้าพูดกันจริงๆแล้วเนี่ย
ยังไงสิ
<laughs> พี่ต้าผมให้ตัวตึงครับผม
ที่ผมเลือกคณะนี้มาตั้งแต่แรก
อ่
ตัวตึงเพราะพี่ต้า
เนี่ย
า
เขาจะมีเรียกประสบการณ์มากกว่าคนอื่นไง
ผมมองว่าฟุตบอลเนี่ยคือสิ่งที่นำพาผมมา
อ่า
พี่ต้าบาโค้ดเนี่ยเขาจะมีซีรีส์ที่ผ่านมาก่อนแล้วคือ KinnPorsche The Series
ไม่งั้นผมก็ทอดทิ้งฟุตบอลไม่ได้ แต่สุดท้ายพอเลือกคณะนี้เรารู้อยู่แล้วว่ามัน
ซึ่งมันทำให้เขาแบบดูเป็น
การเรียนอะไรค่อนข้างหนักสุดท้ายทางที่ผมจะเลือกคือฟุตบอลเป็นหลักไอ้ฟุตบอลเนี่ยเป็น
ผู้ที่มีประสบการณ์ผู้ที่เราสามารถ เรียกว่าไงขอความช่วยเหลือได้
สิ่งที่
อ่ามีประสบการณ์มา
สร้างเรามาเรา
ใช่แล้วพี่ต้า
ก่อน
คือได้อยู่แล้วแต่
ก็คือโหฉากก็
อาชีพจริงๆเราก็คือน่าจะไปทางกฎหมายครับ
ฉากอารมณ์ก็สุดไงแล้วก็เล่นแบบ action ก็สุดผมก็เลยได้ฉายาตัวตึงพี่ต้า
โอเคครับโอ้โหขอเสียงปรบมือให้กับคุณเดชด้วย
อ่าก็คือตึงในทุกๆเรื่องเลย
ต้องบอกว่าใจของนักกีฬาของเราในปีนี้นี่เกินร้อยจริงๆ
ตึงในทุกๆเรื่องครับผมไม่เคยแผ่ววันเนี้ย
แต่เมื่อกี้เห็นคุณเดชพูด
ครับผม
โอเคเพราะ
ถึงเรื่องของการเรียนคณะนิติเรียนคณะอะไรด้วยคราวนี้ผมอยากที่จะทราบแบบทีละคนเลย
นอกจากซีรีส์เรื่องนี้แล้วเราจะมีผลงานแบบให้แฟนๆได้ติดตามอีกไหมคะ
ว่าแต่ละคนเนี่ยมาจากคณะไหนกันบ้าง
ผลงานตอนนี้ก็ต้องรอติดตามทางค่าย
แล้วก็
Be On Cloud เลยนะครับผม
เฮ้ยมันจะแบ่งเวลายังไงครับผมก็รู้สึกว่าหลาย
ติดตามได้บน
ๆ คณะก็เรียนหนักถูกต้องไหมครับ
@BeOnCloudOfficial เลยครับ
แล้วก็ต้องซ้อมฟุตบอลด้วยเราจัดการกับตัวเองยังไงในการที่เราต้องเป็น
อ่ะงั้นให้ ฝาก ผลงานนิดนึงค่ะ
ครับก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับตอนนี้ DF
ตัวแทนมหาลัยในการออกไปแข่งขัน แล้วก็เป็นนักศึกษาที่ต้องเรียนหนังสืออยู่ในมหาลัยด้วยครับ
ครับผม 3 2 1 ก็ฝากด้วยนะครับซีรีส์เพื่อนตาย
เริ่มจาก คนแรกเลย
DFF Dead Friend Forever นะครับผมตอนนี้เป็น
ครับผมชื่อภคพลแสนวงศ์ครับเรียนคณะสารเวชศาสตร์ครับ
EP ที่ 10 แล้วติดตามก็ได้บนแอปพลิเคชัน iQIYI นะครับ Uncover Version ดูได้บนเอ้ยดูได้ตอนเที่ยงคืนนะครับผมแล้ว
ปรบมือได้ครับปรบ
ครับผม
ก็ดูได้แบบสดๆ
มือได้
เลยบนช่องวัน31ทุกวันเสาร์ตอน 5 ทุ่มครับผม
ครับผมชื่อนายพุทธเชษฐ์ธรรมสินนะครับ
ดูกันนะครับตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP 12 เลย 12 นี้เราก็จะมี
เรียนคณะสารเวชศาสตร์ครับ
Final Episode Fan Screening นะครับเจอกันวันที่
สวัสดีครับผมชื่ออนภัสนาคงามนะครับชื่อเล่นชื่อลาอุนนะครับ
8 มีนาคมนะครับ มาเจอกันเยอะๆนะ
มาจากคณะ
ฝากมาเชียร์ธรรมศาสตร์ด้วย
สังคมวิทยาและมนุษยวิทยาครับ
แล้วก็อย่าลืมเชียร์ธรรมศาสตร์ด้วยนะครับ ธรรมศาสตร์
เย
วู
้
ครับผมนายพานุวิทย์
้